อ่ะ
เอามาค่ะ กี้หันไปคิดว่าน้องโบ
อ๋อ
โอ้โธ่
แหม
แต่ก็แต่แต่ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นผู้หญิงมาแล้วเซ็กซี่มากนะ
จริงเหรอ
เออ
เออ
จริงๆแนะนำตัวเป็นทางการอีกทีหนึงฮะ
แพรอ่าค่ะแพรว เอ เอฟ แปดค่ะ พะแพงค่ะ
พะแพงพะแพงวันนี้เรามีแซนด์วิชมา
แต่พะแพงนี่เซ็กซี่จริงๆนะผม confirm
รู้ได้ไง
เอ้าเขาคนลงในที่สาร
ทีนี้ พี่ๆครับวันนี้แซนด์วิชหนึ่งชิ้น
ฮะ
เราจะจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ครับผม
ซึ่งหนึ่งร้อยบาทจะเป็นเงินทำบุญล้วนๆเลย
ใช่แล้วครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่อยากจะทำบุญร่วมกันจริงๆแล้วก็ตอนนี้อาจจะแบบหิวเล็กๆหิวเบาๆอ่าอ่าอ่า
เออ เออเอออ่ะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออ่า
เราเราต้องการคนที่เป็นผู้นำครับเดินเข้ามาควักเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วบริจาคกับพะแพงหรือแพรวก็ได้ครับ
แท้ พี่ครับเชิญได้เลยนะครับจริงๆเรามาช่วยเหลือกันเชิญครับคุณแม่เชิญครับคุณแม่เชิญครับมาเลยฮะมาเลยฮะหนึ่งร้อยบาท
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อิ่มอร่อยอยู่ท้องและได้ทำบุญด้วยครับ
หยอดเองด้วยหยอดเองด้วยเชิญครับ
หยอดเองด้วยครับผม
ขอบคุณคุณแม่ครับหยอดเลยครับ
หนึ่งร้อยบาทครับคุณแม่ครับ เอาละครับ
รับเลย
เออ
หยอดหยอดนี่หยอดนี่พี่หยอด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 
อ่ะ โอเค อ่ะหยอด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 อ่ะ
พี่ครับ
อ่ะหยอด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 
มาทำบุญร่วมกันก่อนที่เราจะบูชายัน
จ้ะจ้ะ
มาทำบุญร่วมกันนะฮะก่อนที่จะบูชากัน
เราจะมาบูชายันกันนะจ๊ะ อ่ะ
เชิญนะคร
โอเคโอัเคโอเคนี่
บ หยอดเลยน้องแพรวและก็น้องพะแพง
เออ เอออ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
แน่นอนว่าตอนนี้เรามี พี พี แล้วก็ P นะครับ ขอบคุณนะครับหนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยบาททำบุญร่วมกันสาธุครับพี่
ใช่แล้วครับผม
ขอให้ใครก็ตามที่ทำบุญกับแซนด์วิชชิ้นนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ ครับ
มีความสุขตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับผม
ซึ่งเป็นปีแห่งเสียงหัวเราะสองห้าห้าห้า
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ห้าห้าห้า
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้ชาติหน้าเกิดมาได้เจอกันอีกหนึ่งครั้ง
ห้า ห้าห้า ห้าห้า
นะครับผมขอให้อิ่มท้องครับขอให้ไม่มีอันจะกินตลอดไป
ห้า เหลือ เหลืออีกสี่ชิ้นเหลืออีกสี่ชิ้นเอง
ครับผม
สี่ชิ้นเองครับพี่
ใครบอกเหลืออีกสี่ชิ้นฝั่งนี้คุมเลย
นี่ไง เอาอยู่ฝั่งพะแพงด้วย
ครับผม
พี่ครับฝั่งน้องแพรวเหลือสองชิ้นเอง
เอออ่ะ เชิญด้วยครับนี่
ทำบุญร่วมกันครับหนึ่งร้อยบาทหยอดกล่องเลย
อ่า หนึ่งร้อยบาทครับ
แล้วก็รับเลยนะครับ
ครับผม
อ้าวโอ๊ยป้าเก๋
เออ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 
ป้าเก๋ป้าเก๋ไม่เจอนานมากเลย
ป้าเก๋ ป้าเก๋ว่าดี
ป้าเก๋ ทำไมเราทำไมเราทำไมเราป้าเก๋หนึ่งร้อยป้าเก๋หนึ่งร้อย
ป้าเก๋ว่าดี เออ
ป้าเก๋อยู่ออทัมด้วย
เอออาทำบุญอิ่มอร่อยนะครับมีความสุขนะครับ
ป้าเก๋ขอบคุณนะครับป้าเก๋ขอบคุณครับ
อ่ะเดินเข้ามา
สองชิ้นเลยตอนนี้
คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผม
อ้าวอ๋ออันนี้ถาดสุดท้ายแล้ว
ยัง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 มีอีกยังมีอีก นะครับผมอ่ะคนละหนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้ อันนี้ถาดสุดท้ายแล้วจริงๆเราเราเอาขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่พี่ครับหนึ่งร้อยบาททุกคนมีความหมายนะครับได้แซนด์วิชหนึ่งชิ้นถือว่าช่วยเหลือกันนะครับไม่ได้เป็นของแต่ว่าได้เป็นแซนด์วิชขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ทำบุญร่วมกันนะครับหนึ่งร้อยบาทใครที่อยากทำบุญร่วมกับน้องแพรวแล้วก็น้องพะแพงตรงนี้ก็มาหยอดตรงนี้ได้เลยเพราะว่าไม่มีแล้วนะฮะไม่มีเปิดรอบไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ครับ คือไม่ ไม่ทราบว่าพะแพงไปเล่นสงกรานต์มาหรือเปล่าครับแป้งเลอะขาครับผม <laughs> เออ เอาใส่แต่ด้วยเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นอ่ะหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มาช่วยกันทำบุญนะครับ ร่วมกันบริจาคนะฮะช่วยเหลือปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะครับจะคลี่คลายไปแล้วแต่ว่าผลที่ตามมานะครับนั่นคือการฟื้นฟูนะครับเราจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์อันนี้เนี่ยนะครับไปฟื้นฟูนะฮะกับผู้ประสบปัญหาอุทกภัยซึ่งแน่นอนครับคุณได้ร่วมทำบุญกับศิลปินที่คุณรักคุณชื่นชอบนะฮะกับเหล่า เอ เอฟ ของเราในวันนี้ เรารู้สึกยินดีมากๆเลยนะครับอ่ะเข้ามาช่วยกันทำบุญกันนะฮะ ด้านนี้ว่าไงครับอ๋อได้แล้วแซนด์วิชนะครับขอให้อร่อยนะครับผม โอเค อ่ะ
โอเคเดี๋ยวทั้งคู่ยังอยู่กับเราก่อน
ฮะ
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดดูในตามใบคิวแล้วเนี่ยได้เวลาแล้วในการจับรางวัลให้กับคนที่ไปเล่นเกมตามบูธต่างๆแล้วก็สแตมป์บัตร
ครับอ่ะ
อันนี้นี่นี่คุณแม่คุณแม่คุณแม่
นี่ครับ
คุณแม่ด้วย
นี่ด้วยครับ นี่นี่นี่ด้วยนี่อ่า
ไหนเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพี่ครับ
นะครับผมขอบคุณครับ
หกร้อยบาทเหมาถาดไปเลยก็ได้
ครับ
เอาไปแบ่งกันบ้านไหนก็ได้นะครับบ้านไหนอยู่กันเป็นบ้านหกร้อยบาททำบุญแล้วก็แบ่งกันเลยคนละชิ้นมีไหมครับ
ครับ
คือหกร้อยบาทก็จะหมดถาดนี้พอดีเลย
เออ
หรือว่าร้อยหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรครับร้อยหนึ่งคนละร้อยสองร้อยก็ได้มีไหมฮะ
ครับผมยังไงครับ เออ
เชิญได้นะครับเชิญได้นะครับ
ครับผม ได้เรื่อยๆเลยนะครับ
เชิญได้นะครับพี่นี่ไงนี่ไงมาแล้วขอบคุณนะครับ
อ่ะ เออ
เหรอ
ใจบุญจังเลยอ่ะ
ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆครับทำบุญด้วยกันขอบคุณครับสองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ อา แท
ขอบคุณมากครับผม
บา
ทำไมต้องร้องไห้ด้วยล่ะมันซาบซึ้งนะฮะอ่ะโอเค
ยาโม ขอบคุณคร
เดี๋ยวัเราจะมีการจับฉลากกันนะฮะ
บ
ซึ่งแน่นอนครับผู้โชคดีนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า
มาหรือยัง
มา
น้องออฟกับน้องบอสจะขึ้นมาบนเวทีทีหนึ่ง
ฮะ
น้องออฟกับน้องบอสครับเดี๋ยวไปตามอยู่ไหน ฮัลโหล
ฮัลโหล
ร้องเพลงมันนานมากแล้วนะ วันนี้จะได้ยินหรือเปล่า วันนี้ดีแน่นอนวันนี้มีเพลงอะไรมาฝาก
หมายถึงว่าตอนนี้เลยเหรอคะ
ไม่หมายถึงบนเวที
อุ๊บ
อ๋อเหรอ I did it again น่ะเหรอ อุ๊บ I did it again hey I did it style ฮะ
No no I did it again อ่ะอ่ะ อ่ะ เอ้ย
เพลงอะไร
บอกไม่ได้แต่ขอบอกว่าทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเอ้ยเราสองคนได้มีโอกาสร้องเพลงด้วยกันด้วยเออ
อ๋อร้องเพลงคู่กันด้วยเหรอ
แม่แล้วค่ะ
แรงจังเลยอ่ะนี่นี่เขามีให้เลือกแขกรับเชิญป่ะเลือกพี่มั่งสิ
ค่ะ เออจริงๆหนูก็เลือกแล้วนะ
พะแพงเรา
พี่ไม่ได้อยู่ในช้อยหนูแค่นั้นเอง อย่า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 
สองมือกลับ
กราบลงที่ตรง
มาหรือยัง
แหม
โอเค
เราก็นึกว่าจะให้ร้องเพลงกันสดๆตรงนี้
โอเค
ค่ะ
ทีมงานบอกว่ายังมีสมาชิกหลายคนที่ยังไม่ได้ไปหย่อนเพราะฉะนั้นพี่ๆคนไหนเล่นเกมแล้วที่สแตมป์บัตรตามบัตรนะครับรีบไปหยอดเดี๋ยวนี้เพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะมาจับรางวัลที่เวทีนี้นะครับ
ครับ
ของรางวัลมีดังต่อไปนี้ หย่อนที่จุดขายบัตรนะซื้อบัตรตรงไหนก็ไปหยอดตรงนั้น
ครับผม
Ladies and gentlemen
เย้
this is the gift is อย่างแรก นั่นก็คือเครื่องดูดฝุ่น
อย่างแรกเครื่องดูดฝุ่น
อย่างที่สอง
อย่างที่สอง
กล้องโพลารอยด์
กล้องโพลารอยด์
และ Ladies and gentlemen is number three เครื่องเล่น
เพราะ
ดี วี ดี กับลำโพง
เครื่องเล่นดีวีดีลำโพง
และ number four
อย่างที่สี่
is a microphone
นั่นก็คือไม้พิลมพร
และ number five is the last one
อันสุดท้ายอันดับที่ห้า
เก้าอี้นั่งแบบพับได้
เก้าอี้นั่งแบบพับได้
นี่คือของรางวัลทั้งหมดที่เราแจกบนเวทีนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกั
เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
น พอ